สวัสดีครับ ผมนายนรินทร์ ขอนดู่ครับ แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้จะมาต่อวงจรปิดเปิดไฟด้วย Arduino ครับ อุปกรณ์มีดังนี้ครับหนึ่งครับ สายจัมป์ครับ ตัวต้านทาน สองร้อย โอห์มครับ แล้วก็ แอล อี ดี หนึ่งหลอดนะครับ แล้วก็แผง photo board นะครับ แล้วก็บอร์ด Arduino นะครับ อันหนึ่งหนึ่งอันครับ พอร์ต ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ วงจรไฟรีเลย์สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องนะครับ นี่ครับ ต่อไปเป็นการต่อวงจรนะครับ นี่ครับต้นทานเสียบลงไปนะครับ
เรียนในสมองแล้วแต่ดี
นี่ครับ เสียบนะครับขาบวกเข้าต้นทานนะครับ
ที่เขาไปอาบน้ำมาแล้วหูกับเขาหนาว
แล้วก็
เรียนในสมอง
สายนะครับ แล้วแต่คนเรียกช่องนะครับ ของผมอยู่ ช่องหกนะครับ ครับเข้าตรงนี้ครับ แล้วก็กาวนะครับ นี่ครับกาว เข้าที่ตรงนี้นะครับ ตรงขาลบของ แอล อี ดี นะครับ
อ้าวเอาไปลองดูดิ มีตัวหนึ่งยังไม่ผ่าน
ไปเป็นการตรวจสอบโค้ดนะครับ เอ่อ output อยู่ที่ขาหกนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับ แล้วก็เวลาเปิดอยู่ที่หก high นะครับนี่ครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ delay อยู่ที่หกร้อย millisec นะครับ แล้วก็เวลาปิดนะครับ อยู่ที่หก low นะครับ delay อยู่ที่หกร้อย millisec เช่นกันครับ นี่ครับ แล้วก็กดที่ตรงติ๊กถูกนะครับ เพื่อตรวจสอบโค้ดนะครับ นี่ครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าได้นะครับ ต่อไปถ้าเรากดที่ลูกศรทางขวานะครับ จะเป็นการอัปโหลดโค้ดลงที่บอร์ด Arduino นะครับ นี่ครับ นะครับ เสียบเลยครับ แล้วก็ต่อเข้าที่ Arduino เลยนะครับ ครับ แล้วกดเลยครับ กดที่ลูกศรตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ไฟก็ได้ติดแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการต่อวงจร ไฟ Arduino สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ากับ Arduino นะครับ ต่อไปจะเป็นการต่อวงจร รีเลย์ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ากับ Arduino นะครับ นี่ครับ ไฟบวกเข้าที่ตรงขาทนทานด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ไฟลบเข้าที่ขาลบของ แอล อี ดี นะครับ นี่ครับ ไฟก็ได้ติดที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เสร็จแล้วนะครับกับวงจรปิดเปิดไฟด้วย Arduino นะครับ ขอบคุณอาจารย์วิสาปัญญาที่ให้คำชี้แนะครับ และเพื่อนๆและตากล้องที่ถ่ายให้ครับ ขอบคุณครับ